สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมส่งท้าย FC เข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษคือค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ที่จะต่อด้วยวันหยุด 2 วันนะครับ เป็นในช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมให้ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 และเป็นเหรียญสำคัญมากๆ ในวาระพิเศษที่ FC ทุกท่านรู้จักคุ้นเคยกันอย่างดีมาก และเป็นเหรียญที่สุดนิยมมากๆตลอดกาลเลยนะครับ นั่นคือเหรียญ 10 บาท 2 สี ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกปี 39 ซึ่งมีจำนวนการผลิตถึง 181 ล้านกว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าได้รับความนิยมมากๆ ผมซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ได้ชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์มาที่ด้านหน้าของเหรียญจารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับ มีลายกนกอยู่ละข้างลำดับนะครับลำดับกษัตริย์ของพระองค์ท่านคือรัชกาลที่ 9 นะครับ เล็กๆ 2 จุดนะครับ แล้วก็ดูเหรียญนี้นะครับ ดูรายละเอียดของเหรียญเป็นเหรียญผ่านประสบการณ์มาก มีร่องรอย การขูดการขีด แต่ยิ่งคมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีเห็นเนื้อโลหะด้านหน้าอย่างชัดเจน ผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากนะครับ FC เห็นแล้วก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากๆนะครับ ยิ่งชมใกล้เท่าไหร่ยิ่งสวยนะครับ ผมพลิกเหรียญนี้ให้ชมตรงขอบนะครับ มีฟันเฟืองถี่สลับเรียบแบบเหรียญ 10 บาทปกติ แต่โฟกัสสำคัญที่เป็นอมตะนิยมก็คือด้านหลังซึ่งประทับตรา สัญลักษณ์ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มีพระราชลัญจกรนะครับ ภายในอุณารมณ์ตามที่ FC เห็นและมีช้างเผือก 2 เชือกชูพระราชลัญจกรอยู่บนพานนะครับ และมีพระมหาพิชัยมงกุฎแผ่รัศมีคลุมอยู่ด้านบนนะครับ มีหมายเลข 50 อยู่ด้านล่าง จารึกข้อความฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกนะครับ 9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทย 10 บาท เหรียญ 10 บาทรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมคมชัดเข้มขลังและนิยมอยู่แล้วโดยอมตะตลอดกาลนะครับ ยิ่งพระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว เหรียญรายการนี้ยิ่งได้รับความนิยมทุกชนิดราคาเลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเหรียญสำคัญพระเครื่องที่มีคุณค่ามีมูลค่าให้ FC ชมเรื่อยๆ ขอบคุณ FC ที่กดแชร์ กดวิว กดเช็ครีวิวนะครับ เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการ ขอให้ทุกท่านสมหวังหวังสำเร็จร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ